สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักงานประมงจังหวัดน่านค่ะ
สำนักงานประมงจังหวัดน่าน ตั้งเป้าหมายการพัฒนาองค์กรและปรับตัวบุคลากรในการทำงาน โดยยึดหลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เพื่อประโยชน์สุขของเกษตรกรและประชาชนชาวเมืองน่าน ให้เป็นที่เชื่อถือและไว้วางใจของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และประชาชน โดยบุคลากรในหน่วยงานต้องมีการปรับเปลี่ยนแนวคิด และวิธีการทำงานใหม่ ให้เป็นระบบราชการที่ทันสมัย สำนักงานประมงจังหวัดน่านเปิดกว้างและเชื่อมโยงการทำงานถึงกัน มีระบบการทำงานอย่างโปร่งใส โดยบุคคลภายนอกสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ตามสิทธิ์ มีการเผยแพร่แบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกัน สามารถเข้ามาตรวจสอบการทำงานได้ เปิดโอกาสให้ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในระดับพื้นที่ให้ตรงกับความต้องการของประชาชน ส่งเสริมการทำงานในรูปแบบของการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ผู้นำเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์การเครือข่ายด้านประมงในด้านต่างๆ ในพื้นที่ รวมถึงมีการเชื่อมโยงบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานภาคีในพื้นที่ เช่น หน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานอื่น ๆ ในพื้นที่ สำนักงานประมงจังหวัดน่านมีการทำงานในเชิงรุกเป็นระบบด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มุ่งเน้นการแก้ไขและตอบสนองความต้องการของประชาชนโดยไม่ต้องรอให้ประชาชนเดินทางมาร้องขอความช่วยเหลือ โดยเฉพาะช่วงการระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด-19 ได้ปรับการทำงานของบุคลากรแบบ Work from Home มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการปฏิบัติงานทั้งในสำนักงาน และในพื้นที่ เช่น การประชุมแบบออนไลน์ การนำเสนอแบบ AI เป็นต้น รวมทั้งใช้ประโยชน์จากระบบฐานข้อมูลที่เป็นปัจจุบันและเชื่อถือได้ มีการปรับปรุงข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดเตรียมสถานที่และปรับปรุงกระบวนการให้สามารถอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาติดต่อราชการให้แล้วเสร็จภายในจุดเดียว เพิ่มช่องทางการติดต่อหลากหลายช่องทางให้ประชาชนสามารถติดต่อได้ตลอดเวลา ทั้งการเดินทางมาติดต่อด้วยตัวเอง เว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย หรือแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือ เป็นต้น สำนักงานประมงจังหวัดน่านได้ทำการปรับปรุงและพัฒนาสภาพแวดล้อมด้านในสถานที่ทำงานโดยใช้หลัก 5 ส ได้แก่ สสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานให้เกิดความคล่องตัวและทันสมัย เพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานมีสุขในการทำงานทั้งด้านกายภาพ และระบบการทำงาน รวมถึงการส่งเสริม สนับสนุนสร้างสมดุลในการทำงาน การสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานให้แก่บุคลากรในหน่วยงานทุกระดับ สร้างความภาคภูมิใจในองค์กร สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามในพื้นที่ แสดงความรักความสามัคคี และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สำนักงานประมงจังหวัดน่านมีความเป็นเลิศด้านการให้บริการ โดยเน้นผู้รับบริการของหน่วยงานเป็นศูนย์กลาง ให้ความสำคัญกับผู้รับการบริการทุกระดับ สนับสนุนกิจกรรมของจังหวัดอย่างสม่ำเสมอ มีระบบการให้บริการสะดวกรวดเร็ว มีความพึงพอใจและประทับใจทั้งก่อนและหลังการรับบริการ สำนักงานประมงจังหวัดน่านมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขการทุจริตประพฤติมิชอบ ส่งเสริมให้บุคลากรในหน่วยงานมีความรู้และปฏิบัติตนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักธรรมาภิบาล คือ คุณธรรมนิติธรรม ความโปร่งใส มีส่วนร่วม รับผิดชอบ และคุ้มค่า ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการร้องเรียนของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ สำนักงานประมงจังหวัดน่าน มุ่งเน้นการทำงานเป็นทีม มีการแบ่งหน้าที่การทำงานในแต่ละด้านที่ชัดเจน มีการทบทวนคำสั่ง การวิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ก่อนการดำเนินการ เพื่อให้ผลงานออกมาได้อย่างสมบูรณ์ ถูกต้องและคุ้มค่าที่สุด โดยมุ่งเน้นประโยชน์ขององค์กรเป็นสำคัญ จึงทำให้หน่วยงานมีผลลัพธ์ตามภารกิจที่โดดเด่น เช่น การสร้างเครือข่ายองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นในจังหวัดน่าน ต้องใช้ทีมงานหลายกลุ่มมาทำงานร่วมกัน เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง